สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีหอยเน็ตนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ เวลา ห้าทุ่มสี่สิบสาม นะคะ blackpink ปล่อยเพลงมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าแต่วันนี้ติดสอนเต้นแล้วก็ไม่ว่างเลยทั้งวันนะคะ แล้ววันนี้ก็นี่แหละค่ะกำลังจะได้ดูเป็นครั้งแรก ซึ่งแบบหลบหลีก spoil ใน ไอ จี ใน Twitter คือแบบนักเรียนมาเรียนก็คืออย่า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 พูดอย่าพูดคุยยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู แล้วก็พยายามแบบเก็บทุกอย่างเพื่อที่จะได้ดูครั้งนี้ครั้งแรก แล้วก็อยากถ่ายเก็บไว้ด้วยค่ะว่า Blackpink comeback ในรอบแบบกี่ปีนะ กี่ปีละกี่ปีสักสองปีปะจาก How You Like That เนาะก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะได้เต้นเยอะอยู่นะคะ โอเค มาแล้วภาพปก โอเค เริ่มเลย <laughs> กับเพลง Pink Venom <laughs> โอเค let's go เริ่มเลย ลุ้นว่าจะต้องมี ท่าเต้น แล้วเนี่ยก็จะได้เต้นเพลงนี้เยอะมากๆ แน่นอน โอเค ไป ขิมเหรอ อ๋อไม่ใช่ มันคือเครื่องดนตรีไทยปะมันคือเครื่องดนตรีอะไรอ่ะ ว้าว สวยมาก โอ้ มันคืออะไรที่มือดำๆจีซูเห็น teaser มีหน้าม้าน่ะ มาตอนไหนหน้าม้าจีซูอ่ะ วู้ ท่าเต้น เฮ้ยเจนนี่ผมยาวสวยมากเลยสวยทุกคนเลยเหรอ
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like, whoa, whoa, whoa.
ดีมาก
Straight till you don't like, ah, ah, ah. Black pen and ink,
วู้
bodies like Rambo. Rest in peace, please light up a candle. This the life of a vandal, messed up.
เท่มากเท่มากไป
So it wouldn't be me. Diamond shining, driving silence out of mind, and I'm riding blind, private side by
ชอบเจนนี่แบบเวลาแมนแมนมากเลยอ่ะเท่ๆอ่ะ
No chance, 'cause we got bodies on bodies like this a slow dance.
จีซูสวยมาก โรเซ่แบบสวยเสมอแต่โรเซ่ดูไม่เปลี่ยนมาเพราะว่าเป็นหัวทองสีเดิม โอ้ลิซ่าไม่มีหน้าม้าจีซูหน้าม้า
Pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. 원한다면 provoke us. 감당 못해, and you know this.
ว้าว
이미 퍼져버린 shot that potion. 네 눈앞은 핑크빛 ocean. Come and give me all the smoke. Don't need me more like I'm so rock and roll. Come and give me all the smoke. 나 지쳐봐, just stop, drop. I bring the pain like.
เฮ้ย เฮ้ย ปังมาก
Straight to you, straight to you, straight to you, don't like.
โอ้เลิศ คือแบบต้องเต้นเต็มบ้านเต็มเมืองแน่นอนอ่ะเพลงเนี้ย
Bring the pain like.
วู้ สุดยอดดีมาก ดีมาก คือแบบ ไม่ได้คาดหวังมากขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วพอมาดูรู้สึกแบบ เฮ้ยมันมีหลายๆช็อตหลายๆช็อตที่แบบรู้สึกขนลุกแล้วก็รู้สึกคุ้มค่ากับการ comeback แล้วก็หลายๆอย่างแบบ แปลกตาแบบเป็น blackpink ที่แบบแปลกตาแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยยิ่งโดยเฉพาะท่อนเต้นคือแบบ break dance แน่นๆ hook คือมัน beat คือดีคือแบบมันมันอะ ชอบมาก ชอบแบบเป็นครั้งแรกที่ดูแล้วแบบ แบบชอบชอบแบบชอบเลยแล้วแบบอยากเต้นได้แล้ว <laughs> ไม่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อยากเต้นได้อยากเต้นได้ทุกเพลงแต่หมายถึงว่าดูแล้วมันมันใช่มัน yes มันตอบโจทย์มันแบบมันมันต้อง mass มากๆแน่นอนด้วยความที่เป็น blackpink อยู่แล้วด้วยแล้วก็ production ดีขนาดนี้ look ทุกอย่างดีขนาดนี้ชุดดีฉากอลังการแบบ ดีมากเลยทุกคน อืมวันนี้ใส่ชุด blackpink ด้วยนะ <laughs> ก็ ถือว่าเมื่อกี้เมื่อกี้แบบเหมือนหลายๆหลายๆตอนไม่ได้พูดอะไรเยอะมากเพราะว่ารู้สึกแบบตั้งใจดูมากๆแล้วก็แบบเป็นการดูครั้งแรกแบบ จริงๆอ่ะแต่ว่าในค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์กับทรงผมลิซ่าหรือว่าจีซูหรือแบบ รู้สึกเป็นลุคใหม่ๆที่แบบไม่ค่อยได้เห็นอะไรเงี้ยรู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็นั่นแหละรวมๆชอบ หมดเลยก็เป็นว่าเดี๋ยวจะไปแกะท่าเต้นก่อนนะคะแล้วก็จะรอดูคลิปเต้นของคนไทยและทั่วโลกที่จะเต้นเพลงนี้กับ Pink Venom นะคะก็ ชอบและคิดว่าทุกคนทั่วโลกน่าจะชอบเหมือนกันแน่ๆเลยอันเนี้ยชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปแกะท่าเต้นต่อเนี่ยแหละค่ะตอนห้าทุ่มห้าสิบนะคะลุยค่ะ ใครอยากเรียนด้วยกันเพลงนี้ติดต่อได้เลยนะคะตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะจะสอนเชื่อว่าเพลงนี้ได้เต้นทั้งวันทั้งคืนแน่นอนทักมาได้เลยนะคะแล้วเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย